อ๋อ ทุกคน คักเลยนะ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนา นี่ก็ซี้นหมูที่พวกเฮาแบ่งกันนะทุกคน นี่ก็เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดส้ม รอบนี้ก็ถือว่าบ่หลายปานใดทุกคน แต่ก็เดี๋ยวเฮ็ดส้มไว้นะ ส่วนทีมงานเฮานะพากันเดินทางกลับละ เพราะว่าชวนเผาเอาซี้นนี่กลับนะ หากะมาคืนเดียวทุกคนนะ นี่ก็ส่วนเป็นซี้นนี่เฮาสิเฮ็ดส้ม เฮ็ดส้มแล้ว แล้วก็อันนั้นไว้ นี่ ส่วนซี้นมันนี่เฮาเฮ็ดส้มมันเลย แล้วก็ส่วนเครื่องหยังมันนี่ เดี๋ยวเฮาสิย่างไว้ตัวนี้ มารอบนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ได้ <laughs> มาอัน บ่ดอนว่าคันอัน แม่นวานนี่ฮะ เพิ่นไปยิงแล้วมันบ่ถืกเครือนะ เพิ่นว่าได้ตั้งแต่วานนี่ ตั้งแต่ตอนกลางเว็นพุ้นทุกคน เดี๋ยวส่วนนั้นพวกกระดูกนี่ เฮาสิหมักแล้วก็ย่างไว้ อันนี้ เฮ็ดส้มหมูก็เดี๋ยวเฮาพักให้มันอันนั้นแล้วก็จั่งมาตำอีกเทื่อหนึ่งทุกคนนะ ตำใส่นะ ที่จริงมันก็บ่มีหยังเด้ เฮ็ดส้มนี่มีเกลือ แป้งนัว กระเทียม แล้วก็สิมีข้าวพร้อมทุกคน ข้าวเหนียวนะ อันนี้ซี้นหมู โอ้ ครกเฮากะน้อยขนาด เดี๋ยวตำๆ ไปก่อน แล้วเฮาจั่งสะเหลาใส่ทีเดียว อันนี้เฮาตำจนว่ามันอันนั้นพุ้นแหละทุกคน กะว่ามันเข้าที่มันหยังพุ้นแหละ ให้มันหมุ่นก่อน ฝนก็ ลงอยู่ทุกคนลง ลงแล้วก็เซาเซาแล้วก็ลงมาอีก <laughs> ช่วงนี้ฝนตกดุนะ ตกแล้วก็ตกๆหยุดๆนั่นแหละทุกคน ก็ถือว่ายังดีได้ยังให้โอกาสได้ไปหาอยู่หากินนะ วันนี้หลายเติบอยู่ ส้มหมูนี่น่าจะได้หลายห่ออยู่เด้อทุกคน มาอีกแล้ว โอ้ ครกก็น้อยขนาด พอดีเหลือเลยทุกคนมันนี่ เหลือครกเลยยังอยู่ ค่อยๆตำเอาทีละน้อยเพราะว่า อันนั้นเฮา ครกเฮามันน้อยโพด ตำผสมกันแล้วก็ไปแล้วจัง ร่นให้มันเข้ากัน ต้องคอยเติมมันนะทุกคน มันเหลือครกคักเลย โอ้เริ่มเลยได้เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้ว ฮะ บางได้ในการแลนไปเอาเขานำมัน ทีมงานนะทุกคน เพราะว่าเฮ็ดส้มเนี่ยมันต้องใส่เขานำพอนะใส่ข้าวเหนียวนะ นี่ แล้วก็สิใส่ประมาณนี้นะ พอดีบ่ดอนเดินทางกลับแล้วก็เอาใส่กระตารถกลับพร้อมทุกคน <laughs> บ่ได้จงเขาไว้จักดีเลยนะแล้วพอดีเดี๋ยวเฮาไปเอาน้ำเขาก็ได้อยู่ซ้ำนี่ไปของได้นี่ เขาเฮ็ด โอ้ซอยจุเลยทุกคนคักขนาดอ๋อโธ่ ไปก็ได้กินน้ำเขาอีก ของได้นี่นะ นี่ นะ เดี๋ยวเอานี่แหละขลุ่นเอาทุกคน อ๋อโธ่ ใส่กระเทียมหลายเติบได้ หอมคักเลย ส้มหมูป่านี่ก็ คันไผได้กินก็แม่นคักโลดนะ แล้วก็เกี่ยวกับคนเฮ็ดพร้อมได้ เฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บได้ทุกคน ถ้าเฮ็ดเครื่องครบนี่ โอ้ สุดยอดเลย มีกระเทียมนี่ มีเกลือแป้งนัวเท่านั้นละ มันก็บ่มีหยังดอกส้มกะ เฮ็ดง่ายๆ แล้วก็ตบท้ายด้วยข้าวเหนียวเฮานี่แหละ จานน้ำแหน่จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่อันนี้ ให้เรียบร้อยเลย โอ้ ทุกคน คักเลยนะ นี่ ฮะ หว่างใดนี่เฮาเฮ็ดส้มเรียบร้อย แล้วก็ อันนี้ส่วนพวกกระดูกหรือว่าหนังอิหยังมันนี่ เดี๋ยวเฮาปิ้งไว้ทุกคน นี่ ใส่อันนี้ก็คักนะ ใส่กระเทียม โอ้ย หอม นี่ เดี๋ยวบัดนี้ก็ปิ้งอันนี้ไว้ทุกคน พวกตับ แล้วก็พวกกระดูกมันนะ โอ้ กำลังคักเลยทุกคน มันนะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาปิ้งอันนี้แล้ว แล้วก็จั่งสิห่อส้มนะ พอดีกินเลย ตอนนี้ทีมงานนะก็เดินทางกลับเลยทุกคน ยังเหลือเท่าเฮานะ เฮาก็เฮ็ดยังแล้วพู้นแหละเฮ็ดสมหมอกสมหมูยังเรียบร้อย จังเดินทางกลับนะ เนื่องจากว่าเฮาบ่เคยห่อจักเทื่อปกติห่อใส่แต่ใบตองดูกัน พอใบอันนี้แล้วมันน้อย น่าสิโอเคนะ แล้วก็มัดกลางก่อนเลยนี่ รู้สึกว่ายังยากนะได้บ่จัก หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเฮาบ่เคยห่อ เอาขี้ลายยามัน ใช้ได้เลยพ่อนี่ ชึบนี่ พอเฮากลับบ้านในส่วนหลายเลยมันบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด
คนอยู่นี่ โอ้ตรงนี้อะไรยังพอเบาไก่ผู้เดียวหรือเปล่า
เออ
โอ้
นั่นได้
ระวังพี่โลเด้อ
บ่แม่บ่แม่
มือป้าได้เบาไก่เอ้ย
เดี๋ยวห่อสมกัน
แม่นบ่ เออโอ้ย
โอ้มานเนาะมารอบนี้เนาะ
มาน
คือบ่ได้มา
รอบนี้ละมาน
คือบ่ได้มาป่าแต่หึงล่ะ
โดนตัวละขาเว้ย
บัดมาแล้วก็
ขา ลกย้ำต้น
แม่นโลด โอ้เอา
<laughs>
เดี๋ยวเดินทางกลับบัดนี้เนาะ
เอามือเบาปะ
เออเอา
ขอให้โชคดีมาน
โอเคโอเค
หมูป่า
ในการ ทีมงานนี่เพิ่น เดินทางกลับเลย มานำกัน3คนทุกคน3คนได้หมูตัวหนึ่งนะโอ้ถือว่า สุดยอดเลยเก่งเลย นี่ เฮาเฮ็ดเป็นอันนี้แล้วก็ บัดแล้วจัง เอาเมื่อมันก็อันนั้นทุกคนเพราะว่าเฮาเดินทางเมื่อบางทียันมันเน่าเนี่ยก็ปานนั้นนะแต่ว่าทีมงานเฮาพากันกลับก่อน ได้หมูแล้วก็หอบเลย เอา ขี้ลายยามัน พอแล้วป่าแห่งนี้นี่ บ่มีขาด <laughs> บ่มีขาดคน แล้วก็เวลาเฮามาป่ายังก็บ่ค่อยย้านไปผู้เดียวก็ได้ทุกคน เพราะว่ามันสิมีคนนั้น วนเวียนอยู่ตลอดนั่นนะบ่ทีมงานใดก็ทีมงานหนึ่งอะ เดี๋ยวมากินข้าวก่อน
ครับบ่เมื่อก็ถือเข้ามาหา
เออ ได้ส้มหมูอยู่
เออโอ้กินก่อนสั
เออเดี๋ยวกินข้าวก่อน
กินแล้วจะไปต่อเฮาซั่น
ฮะ
กินกับไปนอนก็เคย
สิลงไปพักอยู่ไสในนี่นี่
นี่มามองของเก่าเลยลงทางเตินนี่นิดนึง
เออพอดีล่ะมีครูอันเมื่อคืนนี่ไปเลาะเจอกลุ่มให้ป้านกเป้า
อยู่ซิแล้วนะ
อันนี้อยู่นะฮะ
สมพอแล้วเพิ่นจะบ่เมื่อนะเพิ่นพ่อนก
บ่เมื่อเลย
โอ้
เออ
พ่อหมอ
ไปกินข้าวก่อน
มื้อนี้ขอตู้
ไป
นี่พอดี ทีมงานเขาบ่เผ็ดมาก็พอดีเดี๋ยวสิได้กินข้าวอยู่นี่เลย
พูดเลยมั้ยเดี๋ยวเราไป ต้นเขาโคหน้าดอนกับเต๊ะมันอยู่ทางกู เป็นมือไหม
เมื่อแล้วพวกนั้นกินฮอดเมีย
ไปได้หมูละปบเลยอะสงสัย เหลือแต่เบาไก่ เพิ่นอยู่นี่นะ สงสัยมาตำหลังหมู่ก็เลยมีเมื่อนะ
เออแม่นล่ะ นี่แหละ
นะ
พอดีปิ้งสุกพอดีแล้วเนี่ย
ปิ้งซุปพอดีรถ
เอา
ตัวสับกะเสียเนาะ
หม้อเจาะแล้วเนาะพอเถอะ
เจาะขนาดเลย
เออ
ปิ้ง
สมกะหาก็เห็นแล้ว
หักเฮ็ดแล้ว โอ้ส้มกับใบตอง
สมกะ ที่เหลือก็ใส่อันนี้พอดีอันใส่ใบตองอันนั้นก็พอดีใส่เจ้าเลย
ว้า
<laughs> ขี้ขานยางไปเอาเลย ขี้ขานยางไปเอาใบตองกวางอันนี้ก็เลยใส่
ใบตองเพื่อซะนะไม่เป้า
ใบเป่า
โธ่ ใบตองไม่เป้า
ได้คือกันเนาะ
ก็ได้อยู่ โอ้หมูมีใหญ่ไปเลยเนาะ
หมูโอ้ยหมูสอกปลาย
สอกปลายซ้ำเที่ยวก่อนนะ
น้อยๆนี่นะน้อยรุดอีก น้อยรุดจักหน่อยนึง
มาจากคน
มา4คน4คน5คน
สี่ห้าคนแต่
5คน
ทีมงานมือเมื่อไร
ได้หมูแล้วก็หอบเลย บ่สนหยังเลยเมื่อคืนนี่พากันไปเบิ่งอัน นั้นเด้อันเบิ่งกงมังเฮามาให้อันแหละเห็นแล้วก็ว่าเออมื้ออื่นเช้าไปยิงเนาะว่า พออันได้หมูเท่านั้นแหละลืมเลยลืมมันนกเป้า เลยว่าอยู่ก่อน อยากไปยิงเหมือนกัน
เออ
นกเขาไล่เลย
อยู่ทางเลยนะ
มารอบก่อนนะ ไปนะ นกบ่ต่ำกว่า 40-50 เขานะ
อยู่ฟ้าเลย
เฮ้ย มันก็ไม่ไหลอันเด้
ก็ไม่ไหลพี่
เออ ก็ไม่ไหลอยู่ในอันทางขึ้นด้านศาลนะ
โอ้
เมื่อคืนนี่ไปเบิ่ง โอ้ ยังหลายอยู่ อันนี้ว่าหมด รอบก่อนนะ กล้องอันนี้มันเพ อันนี้จังบ่ได้สนใจนะ แน่เล่ามันบ่ถึกติ
ซื้อใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
ชื่อ นี่ก็พอดีเขาบ่เผ็ดกับอันนะ บ่ทำ เพิ่นมาก็เอาหมูนี่แหละต้อนรับ บ่ได้มีหยังดอก นี่ มา ใส่เขา
มันก็สุดยอดน้ำหมูนั่นแหละ
โอ้
เนี่ยมันแซ่บ
ได้ปลาทูมาอีกแล้ว โอ้ ได้อาหารทะเลมา
กัน
ของไผนี่ฮะ
ของข่อยนี่แหละ
เออ ปอโถ
โอ้ย ได้แต่เขาได้อันนี้นะ
อ๋อ มันแหละ
มัน
กำลังเมยอยู่ซั่นดอก ขับรถหากะฮอด โอ้ย เดียวเห็น
มาพอดีเลยเนาะ เลย
ในพานปลาซิวว่าเอาบ่ซี้นหมู ปานเดียวแล้ว แล้วบ่เอาแล้วว่ะ
โอ้ มื้อนี้มาตูดนำนายพรานไก่คนเด้ สุดยอดเลย
เว้ย จ้ำแจ่วก่อนได้
กินนำกัน ทีแรกคิดว่า โอ้ เงียบเลย ป่าแถวนี้เสีย คือสิบ่มีไผขึ้นมาแล้วมื้อนี้ เขาข่าวบัดได้ยินเสียงตอกตอกตอกมาเลย ฮะ
ยังอีกทีดิ
มีอีกบ่
เขาพิมพ์ใจเมื่อแล้วบ่ซะ
เขาอยู่
เขานอนเซอะ
เขาอยู่ลุ่มพุ้นละ
ตามบ่พุ่งกู มันบอกเขานอนอยู่เทิงเด้อ
พ่อเขาบ้านนี่อยู่ลุ่มพุ้น
จักคนเขา
เขาได้กลางเว็นหรือกลางคืนบ่ นายพรานปลาซิวได้นะ
เห็นสามคน
สามเนาะ
กลางคืนบ่ ถ้าได้หมูนะ
เปิดก็ได้กลางคืนเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น ไอ้ดอนนะ
เพื่อได้
ไปเรามื้อแรกนะบ่ได้ ไอ้ดอน ผู้เดียวนั่นล่ะ
เดี๋ยวไปผ่านแอบบ้าง
ผู้อันนายพรานนั่นติบ่เป็นตาเนาะ บ่เป็นตาได้ ได้เฉย
ผ่านไปซิว
เออ นี่ว่าหลุดลื่นอันนี้ก็บ่หลายดอกว่าเสียมไข่เป็ดไข่ไก่นี่แหละว่า คันสิหาเว้าเรื่องหากินน่ะนะ ว่าแล้วเราเอาหมูโลด หึ โอ้ ลื่นหลายแล้วบัดนี้
เออเฮาในพานนกน้อย
อาหารตกน้อย
พานนกน้อย
ได้แล้วบ่ปีนี้ หมู
ยังไม่ได้
ปลาทูกินไหมนี่ บ่เป็นได้ป่าไว้ดนได้ เห็นบ่ได้หมูลืมปลาทูบ่ได้เด้
รอบนี้แล้วได้กินหมูละมานแล้วนี่
ได้กินหมูแล้วปลาป่าบ่ได้นี่แหละ
ได้กินหมูแล้วต้องได้แล้วหมู
นี่เด้อ มาซองกะ
ขอบใจขอบใจ
ให้คนละห่อนะ
คนละห่อ
คนละห่อ
ได้กินฮอดมื้อแลงไปแล้วจ้ะ
แบ่งกันกิน
คำบ่ได้เมื่อพอดีแล้วไปยุ่มกันแรง
อยู่นี่นะ
อยู่นี่บ่
เนาะ
เที่ยวไปหากันเอาหมอๆกันนี่
เอาโฮซิเกอร์ก็
มันยังใครยังกะ อ่ะวังได้นี่ก็ เบาเพชรกับเบาทำทุกคนพอดีเพิ่นขับรถไกลมาก็เลย กินข้าวร่วมกันก่อนนะครับ เฮาแบ่งส้มหมูให้2ห่อทุกคนนะ มีแต่ห่อใหญ่ๆเลยนะเพราะว่าเฮาเฮ็ดห่อใหญ่ๆเลยทุกคนนะ ขี้คร้านเฮ็ด ประจิกประจอกนะมันหลายนะเฮาก็แบ่งให้คนละห่อ ก็แบ่งกันกินทุกคนนะเอ้าเดี๋ยวจังได๋ก็ บัดนี้ก็สิได้พักผ่อนแล้วทุกคนนะช่วงค่ำๆแล้วเดี๋ยวเราสิได้ไปหาเลาะ จัก รอบนี้ถือว่าอยู่ผู้เดียวนะเพราะว่าทีมงานเราเดินทางกลับก่อนเลยทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวจังได้กับคลิปนี้วิดีโอนี้เราสิจบเพียงเท่านี้แหละทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อทุกคน ว่า เอาสิมันบ่ <laughs> นอกจากนกน้อยกับกระหอกตอนนั้นแหละก็สิบ่มีหยังนะ บ๊ายบายทุกคน